สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผม เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับประวัติศูนย์นะครับเข้าเช็คที่ศูนย์ทุกระยะนะครับ ด้านในนะครับมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม หกหมื่นสามพัน นะครับผมมีการเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับครั้งต่อไปเช็ค เจ็ดหมื่น นะครับผมใครมองหา Altis ไมล์น้อยอยู่คันนี้อย่าพลาดชมคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับคลิปนี้ผมเอารถ Altis เข้าใหม่ไมล์น้อยนะครับมารีวิวให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพที่สวยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สำหรับโฉมนี้นะครับมาดูไฟหน้าของเขานะครับชุดไฟหน้าใสๆเลยนะครับเป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับแบบฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับที่เป็นลูกแก้วนะครับผมใสๆนะครับสี่ดวงนะครับผม คันนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับได้เก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วก็ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้สวยเลยนะครับผม เหลี่ยมสันนะครับตรงฝากระโปรงคมชัดนะครับสีใสบางเดิมนะครับ ริ้วรอยตรงนี้นะครับพวกรายละเอียดนะครับชิ้นส่วนต่างๆตรงนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็คือมีการเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆในส่วนของเรื่องตัวสีนะครับแต่ว่าเราการันตีนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับกับไมล์กอไมล์มาแน่นอนนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หกหมื่น ประมาณ หกหมื่นสามพัน กิโลนะครับผม สำหรับตัวล้อแม็กนะครับยังได้เป็นล้อแม็กเดิมจากทางโตโยต้านะครับ จะได้เป็นแม็ก two-tone อลลอยปัดเงานะครับขอบ สิบหก นะครับผมมาพร้อมกับตัวยางยางจะได้ยาง Bridgestone นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ Duo วี วี ที ไอ ถึกทนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์นะครับไว้ใช้งานสักคันนะครับดูแลนะครับไม่จุกจิกนะครับผมใช้งานทนๆนะครับอัลติสนี่เป็นรุ่นที่แนะนำเลยนะครับด้วย ตัวอะไหล่ที่หาค่อนข้างง่ายเนื่องจากเนื่องจากมีทางพี่พี่แท็กซี่นะครับใช้กันนะครับพวกอะไหล่ก็เลยมี ทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียบนะครับมีให้เลือกนะครับมากมายนะครับ เข้ามาดูภายในตัวรถนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตึงๆแน่นๆนะครับเบาะสีเบจนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับสำหรับตัวเลขไมล์นะครับ หกหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับเดิมๆโรงงานนะครับแต่ก็ต่อเป็นพวก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ พวกนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัว แอร์ นะครับเป็นแบบอนาล็อกหมุนมือปกตินะครับด้านล่างนะครับจะมีจุด power outlet ให้หนึ่งจุดนะครับ ตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ Super ซี วี ที นะครับ ภายในของเขานะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ก็มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับมีการทำความ ทำความสะอาดนะครับทำสปานะครับตัวรถนะครับเหมือนใหม่เลยนะครับผมแผงกั้นประตูนะครับต่างๆนะครับ สวยงามนะครับผมมีการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สำหรับตัวรถของเขามีที่หมุนนุ่มนะครับไว้วางแขนตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่าคันนี้เดี๋ยวผม ดูนิดนึงนะครับคันนี้เพิ่งมีการเข้าศูนย์มานะครับเข้าศูนย์ นะครับเช็คครั้งเช็คครั้งต่อไปเป็นระยะ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับมีการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์นะครับทุกระยะเลยนะครับก็มีการ service ถึงๆนะครับแล้วด้วยตัวเรือนไมล์นะครับที่วิ่งไปได้เพียง หกหมื่นสามพัน นะครับได้ไมล์น้อยนะครับนำไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ ตัวเครื่องล่างช่วงล่างต่างๆนะครับแน่นๆนะครับลองขับดูแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับตัวปุ่ม push start ก็อยู่ด้านขวามือนะครับมาดูความเดิมของตัวรถนะครับผม ซอกหลืบนะครับด้านแก้มตรงประตูนะครับไม่มีขยับนะครับ จุด mark สีนะครับของตรงประตูฝั่งนี้นะครับ ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ นี่ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับในส่วนของหัวน็อตตรงประตูนะครับแล้วก็จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆของตัวรถนะครับผม หัวน็อตกลมคมชัดนะครับไม่มีร่องรอยของอ่าพวกประแจนะครับมาขัดมาแกะนะครับ ด้านหลังนะครับภายในของเขาก็สะอาดสะอาดนะครับเราเก็บงานทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่สภาพใหม่ๆเลยสวยๆเลยนะครับคันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับผม มีชาวจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้ทั้งหมดสองจุดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ นี่สวยๆนะครับคันนี้ภายในนะครับเก็บงานให้แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมเราขายรถที่ปรับสภาพให้แล้วนะครับไม่ได้ว่าขายรถมือสองแล้วก็ ปล่อยไปสภาพดิบๆนะครับเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับตรงไหนมีตำหนิเราก็เก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าเราการันตีนะครับรถต้องไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์ตรงนี้เราค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็จะมีตัวตัวติดตั้งนะครับเซ็นเซอร์ตัวกะระยะมาให้ทั้งหมดสองจุดนะครับเวลา ถอยจอดนะครับจะได้สบายใจมากขึ้นนะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ตัวสัญลักษณ์โลโก้ตัวรถนะครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับผมไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับที่เก็บสัมภาระนะครับ กว้างๆเลยนะครับ มาดูล้อยางอะไหล่ล้อยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ ด้านหลังรอยซีลเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดรถไม่เคยชนหนักหรือว่านำไปตัดต่อทำสีได้ได้นะครับเม็ดอาร์ตแล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวนะครับเดิมๆโรงงานนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบทุกจุดเลยนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมได้รถสภาพเดิมไมล์น้อยนะครับ เนี่ยครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับผมนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสภาพเหมือนกันนะครับต้องเหมือนกันนะครับรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเข้าถึงโครงสร้างนะครับ และคันนี้ก็มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับ พิเศษนะครับตอนนี้เรามีดอกเบี้ยรถโดนใจนะครับเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ด้วยนะครับผ่อนได้อยู่ที่ สี่ ปีนะครับผมผ่อนระยะสั้นนะครับหรือว่าใครอยากผ่อนระยะยาวนะครับดอกเบี้ยก็จะขึ้นมาแค่ สองจุดเก้าเก้า นะครับผ่อนได้ถึง เจ็ด ปีกันเลยนะครับผมถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับในบรรดารถมือสองเลยนะครับ มาดูความเดิมฝั่งนี้กันนะครับอ่า ตัวหัวน็อตตรงประตูฝั่งนี้นะครับไม่มีขยับนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้เป็นรุ่น สิบแปด นะครับปี สิบแปด ตรงรุ่นตรงปีนะครับ สิบแปด แท้นะครับ น็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับนะครับเกลี้ยงเกลานะครับ ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับผม นะครับน็อตฝั่งด้านแก้มนะครับเกลี้ยงเกลานะครับโค้งมนนะครับเหลี่ยมสันอยู่ครบนะครับ ผิวพรรณคันนี้ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับผิวพรรณใสๆบ้างเดิมนะครับไม่มีโป๊สีหนักๆมาแน่นอนนะครับเราก็มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับในส่วนของอ่าพวกสะเก็ดหินต่างๆตรงนี้อาจจะมีบ้างอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับที่ต้องเจอนะครับแต่ว่ารถการันตีได้ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์แน่นอนด้วยมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับผม สำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขาก็เดินนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับไม่ได้มีการดับเครื่องใดๆนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็นิ่มๆนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก เหลือๆเลยนะครับใช้งานเดินทางปกตินะครับผม ภายในห้องเครื่องนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับจุดมาร์คสีข้างสีต่างๆจากทางโรงงานอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ เป็นอาร์ตตรงหม้อโช้คนะครับเรียงตัวครบนะครับสวยงามคมชัดนะครับ น็อตด้านในแล้วก็น็อตที่ฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับปั๊มของโตโยต้านะครับยังอยู่นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับตัวสติกเกอร์ที่แปะมาจากตัวรถพวกสติกเกอร์มอกพวกนี้ครับก็ยังคงอยู่แนบสนิทนะครับนี่มาดูฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับไม่มีนำมาซ่อมแซมนะครับหรือว่าถอดไปทำสีนะครับฝากระโปรงสวยๆเดิมๆนะครับ คานด้านหน้านะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนี่สังเกตตัวหัวน็อต นะครับผมเนี่ยครับน็อตตรงคานนะครับไม่มีการ อาบิดหรือว่ามีเครื่องมือช่างนะครับมาขันนะครับมาไปซ่อมแซมนะครับสังเกตหัวน็อตนะครับ จะโค้งมนนะครับไม่มีพวกรอยประจงประแจต่างๆนะครับมาขัดนะครับนี่สวยๆเลยคันนี้นะครับได้ไปผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้อัลติสนะครับรุ่นนี้ไปใช้งาน หนึ่งจุดหก จี นะครับ ผมปี สองพันสิบแปด นะครับสนใจคันนี้ทักมาปรึกษากันได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ อ่าสามารถเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพนักงานเงินเดือนข้าราชการนะครับ ลองทักมาปรึกษาได้นะครับ ใครกำลังมองหา อัลติสมือสองเกรด A อยู่กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันฝากพี่ๆกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ